เอาละพี่ซิดไม่มีเบรกเกรดเพราะว่าเราจะมาหวีบกันอีกแล้วนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV แล้วก็อยู่กันในระบบ map มันเขียนได้จริงๆแล้วกูไม่ได้โกหกนะเดี๋ยวกูจะแปะให้ดูนะก็เป็น map แบบเกี่ยวกับอนิเมะอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงนึงก็คือระบบล็อบบี้มันค่อนข้างที่จะซูลุนนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในห้องส่วนตัวแล้วอ่ะไม่ยอมเลือก map แล้วก็เราก็จะ bug แล้วก็ไม่สามารถเล่นเกมกันได้อีกเลยเพราะฉะนั้นเราต้องทำการเลือกตัวตั้งแต่ตรงนี้ไว้ซึ่งจะมีแบบว่าหลายตัวมากๆเลยนะอะไรแย่จังเลยอ่ะคืออยากจะลองทุกตัวแบบว่าแบบหนึ่งชีวิตละลีหนึ่งชีวิตละลีไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ยแต่ว่าทำมาค่อนข้างดีมากเลยแล้วอีกอย่างเรามีรีบอลด้วยกูขอเป็นรีบอลก่อนได้น้องไอ้เหี้ยเป็นรีบอลก่อนโอเคเดี๋ยวจะทำการสร้างห้องใหม่แล้วก็เลือกแบบนะจ๊ะสักครู่นะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยพี่ขอเสพสมบรรยากาศนะอย่ารีบนะ X Burner อุ้ยเชี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
การเวทมนต์อะไรอ่ะ <laughs> ฟ้าผ่าแบ็คไปจินเกิร์ล
โอ้ยเชี่ยทำมาดีว่ะภาพสวยยังเลยอ่ะ
การ์ดกับดัก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มันสะท้อน
มันจะฟอ
มันสะท้อนด้วยอ่ะไอพี่
เฮ้ย อะไร
ลองต่อยกูมาดิ เดือดทะลุจุดศูนย์
เฮ้ย
ไอ้น้อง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 ดูดซับเปลวเพลิงเอาไว้เรียบร้อยตอนนี้กูดูดซับเปลวเพลิงไว้ละสวัสดีสุรโยชิ
จะตกแล้ว สะท้อนสะท้อ่นไปเลยชิวไอ้น้องดอ
ไอ้เชี ย ไอ้กูแย่
เฮ้ ยก็ดีเลยดอ
เชี่ย
เย้ย
Excel
เฮ้ยก็ ทำกับดักเลย
ไอ้กูถามไอ้เหี้ยตัวไม่อยากโกงเลยเหี้ยเฮ้ยแล้วข้างล่างมันมีหลอดอ่ะใช้ทำให้ตาใหญ่เหรอ
กับดักทำงาน ถ้าไม่ตาใหญ่
ไหน Thunderbolt อะ Thunderbolt ของนายอะ Thunderbolt ของนายอยู่ไหนอะ
ทันเดอร์โบ
เฮ้ยเดือดทะลุจุดศูนย์ดัดแปลง
เฮ้ยเหี้ยดิมันพูดหลอกล่อกูเหี้ย
Excel ฮะ
โอ้ย มาละ ดาบแรงแสงโอ้ยเฮ้ย
แย่ละ
โอ้ยมาเลยเจอเท่ไปน้อง
ไอ้กูถามที โอ้ย Awaken
กดดิ
เฮ้ย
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 ใส่แหวนแล้วเท่ จะทำไงได้
ไอ้ Double X X Burner
โอ้ยอะไรอีก
เฮ้ย Hyper X Beam Condition X Burner Zero Point County
อะไรอีก เฮ้ย
รีตัวละคร
บิงบิง
<laughs> รีตัวละคร
จะรีทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรรีแล้วมึงก็ชนะไง
อ๋อ
เราจะได้เปลี่ยนตัวละครเราจะได้เปลี่ยนตัวละครรีบเปลี่ยนนะ
เออว่ะให้เป็นตัว ว้าว
มาแล้วโดโดสตาเดเกโตโซกิเดโอกาอาหรือ
เย้
มึงอะไรตัวนั้นตัวเดิมนะไอ้เหี้ยเชี่ยมันมีตัวละครโคตรเยอะเลยเว้ยโอ้ยโจโรโจบาน่าไม่มีเงินอย่างนี้ต้องซื้อเงิน บาย500โอ้โห500 บักได้500เลยเว้ยไอ้เหี้ยอย่างแพงอ่ะอย่างแพงอ่ะ
ว้าว อย่างแพงเลย
เฮ้ยอย่างนี้กูว่าระบำคางูระเลย
มีคนมาเลย
ไอ้เหี้ยพี่
เปิดก่อนเลยขำเห็นกูคนเป็นคนตลกเออ
กูเซ็งว่ะมันจะเลือกตัวเดียวก็ต้องเหี้ยอะไรอ่ะ
ลำเลยมั่ว
นี่เราจะไม่เสพบรรยากาศเลยใช่ไหมเราจะไม่เสพเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม
เสพดู กูให้ดูอะไรหยุดดิ
อ้าวไอ้น้องโดน เอ้ามาแล้วเหรอ
อะไรมาแล้ว
ไอ้คางูลาแดนแล้วเนี่ย คางูลาแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ เชี่ย
พี่ขอเสพบรรยากาศ
ดับไฟ
เชี่ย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 ปานเพิง
กูจะตายแล้วกูไม่ได้ใช
ปันตะวันปันตะวันปันตะวัน
้ ไอ้เหี้ยแล้วบอกกูไม่เสียบรรยากาศมึงอะมึงตาบอดไอ้เหี้ย
โจรุโนโจบันวันนี้
ไอ้นี่จะรู้อีก
โจรุโนโจบันดาผู้มีความฝันเดี๋ยวมึงก็เจอโคเลกาเลคเวียมด่ากูเขาให้
ไอ้เหี้ยลืมเรียกตัว ลืมเรียกตัวเงาละแดนนะน้อง กูไม่เสียบเลยนะกูบวกเลยนะ
เฮ้ย
ก็ดูเมื่อกี้นี่
จะสู้ได้เหรอจะบวกเลยนี่โจรุโน่เลยนะ แกแม่นี่ตัวเสียตังค์นะน้องตัวเสียตังค์นะเฮ้ยนี่ตัวเสียตังค์นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโกกูเบอร์เลยเบอร์
เฮ้ยประสาทสัมผัสมึงเซ็งแล้วไง โจ
ไอ้เหี้ยมันจะอ่อน
ต้องใช้ตะแตนสู้ด้วยกันนะไอ้น้อง
เย้ย ที่มันได้ใจใหญ่แล้วแม่งเกมเหี้ยนี่แม่งเวลาโดนต่อยเกรดไม่ขึ้น
เข้ามาโดนดิเข้ามาโดนแน่นอนเข้ามาโดนเข้ามาโดนไง
ไอ้ตัวไม่โคตรเหี้ยเลย
ฮิวต่อยฮิวฮิวตัวเอง โอ้ยประสาทสัมผัสมึงเซ็งอะพี่ประสาทสัมผัสมึงแย่แล้วไงคือมันเซ็งแล้วอะ
ไอ้นี่มันมาอยู่ไหนไม่ได้
ไอ้กูอะไรจะตึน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 แล้วอะ ตึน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 โคเลกาเลคเวียมดะเฮ้ย
เหี้ย
เทีย มาแล้วว่ะไอ้น้องเทีย
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปได้เข้าไปหาเลย
ไปอะไรอ่ะตายเลยทีเดียวคืออะไรอ่ะ
ช็อตเลยกูช็อตเลย
ตัวผู้ช็อตเลย
5 minutes later.
โอ้ยลืมเลือกตัวไอ้เจ๊
น้องๆมาดูพี่ดีกว่านะระวังเท็กซัสสแมัช
มันปากดี โอ้ยโอ้ย
โอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดฮีโร่สแมัชโอ้ยฟันไม่เข้าฟันไม่เข้าว่ะฟันไม่เข้าเลยอ่ะ
ปัญญาอ่อน อะไรอะไรมึงอ่ะ
พี่ขอโทษถ้าไม่ตายอยู่ในเต็ดสเตทออฟสแมน
ไม่ เงียบ เงียบ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเก่งเลยตัวปัญญาอ่อนตัวปัญญาอ่อนกลับบ้านไปดูการ์ตูนไป
เทียโดนแคลิฟอร์เนียโล เทีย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 
โอ้ย คือแรงเกินโอ้โห
เทีย
ปัญญาอ่อนโอ้ย ป้องกัน
เฮ้ย
เด้งเลย
กูจะไม่ให้มึงใช้หรอกคังงูลาแดนเฮียอะไรนั่นน่ะไหนก่อน
เย้ย
ไหนเลยไหนเลย ไหนเลยไหนไหนไหนเลยไหนเลยเกือบตายเกือบตายเฮียแกโมโหแล้วแกโมโห
ด่าปัญญากว่าอยู่แล้วเฮ้ยอะไรทำไมมึงต่อยกูโดนอะเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้ เอามาแล้วชีวิตสุดท้ายน้องอย่างนี้ต้องลั่นเพลงโอพี ยูเมย์เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ยมีเหมือนกันอะคางูระของนายอะ
โอ้ยไม่ลำเลยไม่ลำ
พี่
โอ้ย เหี้ยละ
อยู่ในเต็ดสเตตโต เฮ้ย เฮ้ย เซโตออฟสเมช ไอ้เหี้ย เฮ้ยเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
เจอกูรอบเนี่ยไม่มีอ่อนข้อละ
อย่างนี้ต้องเลือกตัวไทยเลนโกคุเขียวจิโร่อ่ะไม่มีให้ซื้อโอ้ยอิโปริวเซโนไอกากิเวเน เฮียนี่แอบหัวเราะกู เฮ้ยตัวนั้นเหรอ
มึงตาย
สู้ได้ไอ้น้อง
แน่ไอ้น้อง
เฮียกล้ามกูใหญ่กว่าเฮียหมดยุคแล้วมึงอ่ะการ์ตูนคนแก่ดราก้อนบอล ไอ้เดี๋ยวก็ โอ้โห
ปัญญาอ่อน
วันทูวันทูวันทูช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 ูตั้งการ์ดบุ้ม
เชี่ย เชี่ย
ตั้งการ์ด
เชี่ยอะไรวะ โอ้ยเอ้ย
ยัดแม่กูต่อยกูแจ๊บอ่ะกูโยกหลบตลอดเวลาไอ้เหี้ยยัดมาดูกูเลยโอ้ยโยกหลบได้หมดอะเหี้ย skill ปัญญาอ่อนมึงอะกูนักมวย
เชี่ยอะไรวะไม่มึงแรงขนาดนี้วะ
กูชีวิตจริง กูชีวิตจริงไอ้เหี้ยไม่เหมือนมึงไอ้ชีวิตการ์ตูนเฮ้ยแม่กูยกหลบละแม่หมัด1 2นักมวยมีของจริงอะกูมีของจริงอะต่อยชายโครงอีวโก
ไอ้เหี้ยคนปัญญาอ่อนแล้วตัวเหี้ยเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โหโคตรแรงเลย โอ้
ตัวเหี้ยแล้วเข้าไปคอมโบแล้วตายคือเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวกูรู้แล้วไอ้เหี้ยไปเลยโบลอสมา เหี้ยตัวพันบักมันจะไปแพ้ได้ยังไงวะ
มึงแย่ละ
อะไรมึงแย่อะไร
มึงแย่ละ
มึงไม่รู้ว่ากูเก่งขนาดไหนตัวเนี้ยเหี้ย
มึงไม่รู้เหรอกูเก่งขนาดไหนตัวเนี้ย
ตัวเดิมไม่ใช่เหรอ
ตัว
ตัวอะไรอ่ะ
ใหม่น้องนี่พี่ยังโกหังไงน้อง
โอ้ยโกหังอัลติเมทเหรอ
อะไรอ่ะ
เฮียโบลอสไงเชี่ยตัวกูแพงไอ้ตัด อันลิทพาวเวอร์
อุ้ย
มึงไม่รู้
วาร์ปเข้ามาเลย
เขาอวยตัวพันบักขนาดไหนไม่รู้อ่ะน้อง
วาร์ปเข้ามาหาเลย
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยว่าเขาอวยตัวพันบักขนาดไหน
ไอ้เหี้ยเก่งอย่างว่าโอ้โหโบ
<laughs>
ระเบิด
เอาดิ
เดี๋ยวกูระเบิดเข้าไป
แย่แล้วกูจะได้ทำไปตายแล้วมึงแย่แล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
ต้องหาจังหวะดีๆ ต้องหาจังหวะดีๆต้องหาจังหวะดีๆ
นี่ไง จังหวะไหนจังหวะไหนดี จังหวะไหนดี
จังหวะดีๆ
นี่จังหวะไหน สาวสายยาเขาปีนบันไดกันน้องขึ้นมา
เฮ้ย
มึงขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไปแล้วสัตว์ไปเลย มัวแต่เล่นบันไดไอ้เหี้ย เล่นบันไดปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
โอ้โห พวกปัญญาอ่อน
เตรียมตัวตายเหี้ยมึงเตรียมตัวตายกูบอกเลย
เย้ย
Sonic Blast เอ้า Sonic Blast
นี่ไง
เชี่ย
เอาดิ
พี่ไป
โคตรสูงเลยปัญญาอ่อน
ไงโอ้ย
อะไรเนี่ย อุ้ยบุ้มบุ้มบุ้มหยุดหยุดเดี๋ยวกูตาย
พี่ด้วยตาสุดท้ายที่กูเสียสละให้ไซตามะ เย้
กูแหลกไปละ
เต้นเลย
เอาไป กูยังไม่ได้ตีเลยมึงไม่เสพสมเลยบูม
กังนำสไตล์
เนี่ยมาแต่กูไม่เสพมึงเหรอไอ้เหี้ย
ออกเกม
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ตีเลย
โอเคพี่ติ๊กก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็แบบแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นก็สามารถเล่นกันได้นะแต่ว่าอยากจะบอกว่าตัวละครแม่งแพงมากและก็บางตัวแม่งต้องแบบว่าต้องคิว50คิว100ทำโทเก้นคือแม่งมั่วไปหมดเลยก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแล้วก็มีเวลาว่างก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วก็ภาพสวยดีนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันแล้วใครพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้เราจะดีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย